หนึ่งโลภะความโลภ สอง โทสะความโกรธ สามโมหะความหลง อันนี้เป็นรากเหง้าของกิเลส การตัดกิเลสถ้าตามไล่กิเลสมันก็ไม่หมดต้องขุดรากขุดเหง้าทิ้ง แต่การขุดก็ต้องค่อยๆขุดอย่าขุดแรง ถ้าขุดแรงจอบเสียมจะหัก ถ้าจอบเสียมไม่หักก็มือหัก ถ้ามือไม่ทันหักก็ใจหัก เพราะอะไรหมดกำลังใจใช่ไหม ตอนใจหักไปหมดท่านะ คือเกิดความท้อถอย อันแรกจริงๆคือของบรรดาท่านพุทธบริษัทตั้งใจแบบนี้ ว่าวันหนึ่งมี24 ชั่วโมง แล้วขอตั้งจิตเพื่อความบริสุทธิ์ของจิตสักวันละ10 นาทีก็ใช้ได้ ไหวไหมคุณชนรงค์ ไหวนะ คือวันหนึ่งถ้าหากว่าเราทำจิตให้ว่างจากกิเลส10 นาทีนี้ใช้ได้ หรือถ้าหากไม่ถึง10 นาทีสัก5 นาทีก็ใช้ได้5 นาทีไม่ถึง3 นาทีก็ใช้ได้3 นาทีไม่ถึง1 นาทีก็ใช้ได้ ถ้า1 นาทีไม่ถึง1 ชั่วโมงก็ใช้ได้ ไหวไหม น้อยไม่ไหวก็เอามาก แต่ความจริงที่พูดอย่างนี้ไม่ใช่พูดเล่นหรอกนะ พระพุทธเจ้าทรงตรัสกับสารีบุตรว่าสารีบุตรดูก่อนสารีบุตร บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งตถาคตถือว่าบุคคลนั้นเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน เห็นไหม เพราะว่าการทำจิตว่างจากกิเลสที่มีอานิสงส์มาก แค่วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง คำว่าขณะจิตนี่จริงๆแล้วมันก็อาจจะไม่ถึงนาทีนะ มันเดียวเดียวใช่ไหม แต่ว่าในช่วงนั้นจิตว่างจากกิเลสจริงๆจิตไม่พัวพันกับราคะความรัก โลภะความโลภโทสะความโกรธหรือโมหะความหลง คือกิเลสทั้งสามอย่างความจริงมันสามนะที่จะอ่านที่พูดเป็นสี่เพราะว่าบางแห่ง ท่านบอกราคะโทสะโมหะบางแห่งก็เขียนว่าโลภะโทสะโมหะ ความจริงราคะกับโทสะนี่เป็นอันเดียวกันเอาขอโทษ ราคะกับโลภะในอันเดียวกัน เพราะความรักอยากจึงอยากได้โลภะเป็นตัวอยากได้ราคะคือความรักใช่ไหม เกิดความรักเกิดความพอใจขึ้นมาจึงอยากได้จะเป็นสัตว์ก็ดีบุคคลก็ดีวัตถุก็ตาม ฉะนั้นราคะกับโลภะตัวเดียวกันแล้วมาโทสะกับโมหะ ถ้าเราตัดรากเหง้าของกิเลสหมดกิเลสทั้งหมดก็สูญไปกิเลสเล็กกิเลสน้อยก็ไม่เหลือ วิธีที่จะตัดอันดับแรก ก่อนอื่นทั้งหมด ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทระงับอารมณ์จากนิวรณ์ก่อนนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก ก่อนที่คิดว่าอารมณ์จะทรงศีล คำว่านิวรณ์พระพุทธเจ้าทรงแปลว่าเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง นั่นก็หมายความว่าการเจริญกรรมฐานจะเป็นสมาธิก็ดีวิปัสสนาญาณก็ตาม ต้องพร้อมกันทั้งศีลสมาธิปัญญา ศีลต้องบริสุทธิ์บริบูรณ์ ถ้าศีลไม่บริสุทธิ์ไม่บริบูรณ์สมาธิก็เกิดไม่ได้ ถ้าสมาธิไม่มีปัญญาก็เกิดไม่ได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญญาที่ต้องใช้ก่อนเพื่อนจริงๆถ้าคนไม่มีปัญญาก็ไม่ตั้งใจรักษาศีลไม่เห็นว่าศีลดี รวมความแล้วว่าการเจริญกรรมฐานจริงๆต้องเป็นคนมีปัญญา ฉะนั้นนิวรณ์ห้ารายการเป็นกิเลสหยาบที่ทำปัญญาให้ถอยหลัง หรือตัดปัญญาออกจากจิต ถ้าพูดภาษาไทยจริงก็ถือว่าเวลานั้นเราเป็นคนไร้ปัญญา ถ้าไร้ปัญญาแล้วจะทำลายกิเลสไม่ได้กิเลสต้องตัดด้วยปัญญา นิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งราคะความรัก ความรักในระหว่างเพศคือรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศ รายการที่สองคืออารมณ์ไม่พอใจ รายการที่สามความง่วงรายการที่สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านและรำคาญเกินไป รายการที่ห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ รวมความและอารมณ์ทั้งห้าอย่างนี้เราจะระงับไม่มีในขณะนั้น ถ้าวันหนึ่งสามารถระงับไม่มีได้ชั่วขณะจิตหนึ่ง จิตมีอารมณ์ปลอดโปร่งจากกิเลส พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌานแค่ขณะจิตเดียวนะ ในวิธีที่ทำให้จิตว่างจากกิเลสทำยังไง แต่ความจริงถ้าเข้าใจแล้วเป็นของไม่ยาก ถ้าจะวิจิตว่างจากกิเลสก็ถืออารมณ์ของพระพุทธเจ้าอันดับแรกตั้งใจทรงศีลก่อน วันทั้งวันเราอาจจะบกพร่องบ้างในเรื่องของศีล เวลาจะเริ่มทำสมาธิก็ตั้งใจสมาทานศีลเพื่อความมั่นใจ เมื่อสมาทานศีลเสร็จก็เริ่มจะกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออก และหลังจากนั้นก็ภาวนาตาม สำหรับสุขวิปัสสโก ไม่จำกัดคำภาวนาในเบื้องต้นนะ ในเบื้องต้นในสุขาภิสโกไม่จำกัดคำภาวนา แต่เวลาถามว่าปฏิบัติไปถ้าเข้ากองเพื่อทำลายกิเลสโดยเฉพาะอันนี้เขาจำกัดคำภาวนา เอาเฉพาะเบื้องต้นกันก่อนเบื้องต้นเราจะภาวนาว่ายังไงก็ได้ ท่านที่ชอบพุทโธก็ว่าพุทโธชอบสัมมาอรหังก็ว่าสัมมาอรหัง ชอบธรรมวทะก็ว่านามวทะและยุบหนอพองหนออย่างนี้ก็ได้ทั้งหมด เพราะว่าถ้าจิตรู้ลมหายใจเข้าออกก็ดี รู้คำภาวนาก็ดีโดยไม่คิดถึงเรื่องอื่นเวลานั้นชื่อว่าจิตว่างจากกิเลส ไม่ยากนะยากไหม ถ้าจิตไม่ว่างก็ชั่วขณะนะ ถ้าขณะใดจิตรู้เฉพาะลมหายใจเข้าออกจริงๆหายใจเข้าก็รู้ตามหายใจออกก็รู้ตาม แล้วก็รู้คำภาวนาไปด้วย เวลานั้นจิตไม่คิดถึงอารมณ์ของกิเลสแม้แต่อย่างใดอย่างหนึ่ง ขณะนั้นชื่อว่าจิตว่างจากกิเลส ถ้าทำได้อย่างนี้ครั้งหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งพระพุทธเจ้าถือว่าเป็นผู้มีจิตไม่ว่างจากฌาน และตอนหนึ่งพระองค์ก็ทรงตรัสกับพระอานนท์ ว่าอานันทะดูก่อนอานนท์ บุคคลใดทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่ง ตถาคตเขากล่าวว่ามีอานิสงส์มากกว่าพระสงฆ์ที่บวชเข้ามาในพุทธศาสนา100 ปี บวช100 ปีนะ และก็มีศีลที่บริสุทธิ์ทุกสิกขาบทไม่บกพร่อง แต่ว่าไม่เคยเจริญสมาธิจิตเห็นไหม ท่านมีศีลครบจริงแหละแต่ว่าไม่เคยทำสมาธิจิตไม่เคยระงับนิวรณ์ บวชมาตั้ง100 ปีศีลบริสุทธิ์สู้บุคคลที่ทำจิตว่างจากกิเลส วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งไม่ได้อันนี้สูงมากกว่ากัน ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัทฟังอย่างนี้อาจจะสงสัย ว่าพระอุตส่าห์อดข้าวตอนหลังเที่ยงมาตั้ง100 ปี ทำไมจึงจะสู้ฆราวาสที่ปฏิบัติตนทำจิตว่างจากกิเลสวันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งไม่ได้ ทางนี้เพราะว่าศีลน่ะถ้าว่ากันเรื่องศีลจริงๆก็มีอานิสงส์แค่กามาวจรสวรรค์ ถ้าว่าท่านผู้นั้นไม่ปฏิบัติในศีลานุสติกรรมฐานนะแค่ระวังสิกขาบท จะไปเป็นพรหมไม่ได้ในวัดชั้นกัน และก็รายการที่สองศีลไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ให้ระงับจากนิวรณ์ได้ เห็นไหม กิเลสหยาบยังท่วมทับใจอยู่ แต่ว่าที่ทรงอยู่ได้เพราะว่าเป็นการระวังตัวไว้เฉพาะเวลาเท่านั้นเอง สำหรับสมาธิจิตแต่ความจริงคำว่าจิตว่างจากกิเลสนี่จะว่าถึงสมาธิอย่างเดียวก็ไม่ได้มันเป็นวิปัสสนาญาณโก้ด้วย ต้องมีทั้งสมถะวิปัสสนาญาณรวบรวมกันด้วย เฉพาะสมาธิจิตจริงๆสามารถไปเกิดเป็นพรหมได้ ถ้ามีวิปัสสนาญาณควบคุม แม้แต่วันหนึ่งชั่วขณะจิตหนึ่งก็ถือว่าก้าวเข้าใกล้นิพพานเข้าไปทุกที สามารถเป็นพระอริยเจ้าได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดี ทั้งสองขั้นนี้มีสมาธิไม่สูง ก็มีปัญญาก็ไม่มาก ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีสมาธิเล็กน้อยมีปัญญาเล็กน้อยแต่มีศีลบริสุทธิ์ ท่านมีทั้งสมาธิมีทั้งปัญญาและก็ศีลบริสุทธิ์ สำหรับพระที่บวชมา100 พรรษา100 ปี มีศีลบริสุทธิ์ตนอย่างเดียวขาดสมาธิขาดปัญญาใช่ไหม จำได้ไหม ฉันพูดว่าจำได้ไหม จำได้ไม่หมดก็ยังดีฉันจำไม่ได้เลย จะลงความว่าก่อนที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทจะบำเพ็ญภาวนาอันดับแรก ตั้งใจว่าเวลานี้เราจะระงับนิวรณ์5 ประการจะอารมณ์ชั่ว5 อย่าง หนึ่งความรักในระหว่างเพศเฉพาะเวลาที่เราภาวนา ไอ้ก่อนภาวนาหรือหลังภาวนามันต้องมีเป็นของธรรมดา สองอารมณ์ไม่พอใจสามความง่วง สี่อารมณ์ฟุ้งซ่านเกินไปห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ วิธีที่จะระงับก็ไม่ต้องนึกถึงมันเลย นึกอย่างเดียวว่าเวลานี้เรารู้ลมหายใจเข้าเวลานี้เรารู้ลมหายใจออก หรือรู้คำภาวนาเท่านี้พอ ถ้ารู้เฉพาะอย่างนี้เวลานั้นชื่อว่าจิตว่างจากกิเลส นี่เป็นวิธีปฏิบัติเบื้องต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ถ้าหากบรรดาญาโยมพุทธศาสนิกชน ถ้าเคยปฏิบัติมาจากที่อื่นคล่องตัวแบบไหนไม่ต้องเปลี่ยน อย่าเป็นวิธีปฏิบัติ ถ้าเป็นวิธีปฏิบัติแล้วจะเฟื่องจิตจะยุ่ง เราภาวนาใหม่ไอ้เก่าก็อย่ามาใหม่ก็อย่าเอาก็ลอกก็ยุ่งหมดที่สุดวันเวลา20 นาทีใช้ไม่ได้เลย เพราะกลางคืนนี้เป็นเวลาของสุขวิตโก ถ้ากลางวันนี่เป็นมโนยิทธิเป็นได้ก็ปัญญานั่นจำกัดเวลาจำกัดตรงหน้ามาเลย คิดว่านักเรียนอนุบาลจะไม่มาวันนี้ สำหรับญาติโยมพุทธบริษัทที่มาถ้าใหม่จริงๆนะไม่เคยปฏิบัติมาเลยให้ใช้แบบนี้นะ อันดับแรกรู้ลมหายใจเข้าใจออกหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า หายใจออกรู้อยู่หายใจออกถ้าไม่เคยภาวนาให้ใช้คำภาวนาว่าพุทโธ เวลาหายใจเข้านึกว่าพุทธังใจเวลาหายใจออกนึกว่าโธเฉพาะท่านที่ใหม่จริงๆนะเอาเท่านี้พอ ท่านที่เคยปฏิบัติมาจากที่อื่นแล้วให้ว่าตามเดิม คล่องแบบไหนทำแบบนั้นถือว่าจิตทรงตัวใช้ได้ และการปฏิบัติกรรมฐานจริงๆพระพุทธเจ้าต้องการทุกคนหมดทุกข์ ถ้าการที่หมดทุกข์มันต้องค่อยๆหมด จะรีบหมดเนี่ยนะ ใครรีบหมดฉับพลันพระเจ้าท่านอาย เห็นไหมล่ะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองต้องอาศัยบำเพ็ญบารมีมาทั้งเสียสงไขยกับแสนกัป จึงจะได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ พระอัครสาวกทั้งสองก็ดี พระปัจเจกพุทธเจ้าก็ดีต้องบำเพ็ญบารมีมาทั้งสองอสงไขยกับแสนกัปเป็นอย่างน้อยนะ แต่จริงๆแล้วเกินทุกองค์ จึงได้เป็นพระอรหันต์ สำหรับสาวกปกติต้องบำเพ็ญบารมีมาอย่างน้อยเหนือสงไขยกับแสนกัป ถ้าว่าบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทฟังในกิเลสหมดเลยอาตมาก็ต้องรีบกลับวัดเหมือนกัน ทำไมอายที่โตดันพูดเปล่าๆสู้ลูกศิษย์ไม่ได้ ไอ้คำว่าสู้ลูกศิษย์ไม่ได้ครูบาอาจารย์จะนึกว่าเก่งกับลูกศิษย์ทำไมจริงนะ ก็มีท่านมีพระหลายองค์สมัยพุทธเจ้าท่านไม่ได้อะไรแต่สอนลูกศิษย์เป็นพระอรหันต์ ความจริงคำสอนนั้นไม่ใช่พระเจ้าสอนมาแต่ท่านบังคับ ให้ลูกศิษย์ปฏิบัติจนท่านเป็นพระอรหันต์แต่ท่านเองไม่ได้อะไร ก็มีพระองค์หนึ่งบวชไปแล้ว3 พรรษา อยู่ในสำนักของพระพุทธเจ้าเอง3 ปียังไม่ได้เป็นโสดาบัน ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งที่อายุ7 ปี 7 ปีนี่เป็นพระอรหันต์ได้แล้ว บวชเข้ามาแค่วันที่3เป็นพระอรหันต์เป็นไงแจ๋วไหม อย่างนี้ต้องถือว่าอาจารย์เก่งกว่าลูกศิษย์ ลูกศิษย์ขี้ขลาดรีบปณิพานก่อน อย่างพวกเราก็ภาษาดิบุตรก็เหมือนกันเพราะที่ภาษาดิบุตรสู้เราไม่ได้นะ ไป15 วันเป็นอรหันต์เรากี่กลับก็ยังไม่ได้เป็นเลย พอเท่าที่บุตรมาเนี่ยอายเราแง่แง่บอกไม่เอาไม่สู้มันไอ้พวกนี้นะ รวมความการปฏิบัติเพื่อละกิเลสให้ทรงตั้งใจทรงอารมณ์ของพระโสดาบันนี้ขอย้ำทุกเที่ยวนะ ใครได้แล้วก็ก้าวต่อไป อารมณ์ของพระโสดาบันจริงๆไม่มีอะไรมากหนึ่งสักกายทิฏฐิสัญโยชน์3มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าชีวิตนี้ต้องตาย พระโสดาบันก็ดีสกิทาคามีก็ดีอนาคามีก็ดี ยังไม่มีความรู้ยังไม่มีปัญญาที่ขั้นมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั่นแต่อารมณ์พระอรหันต์ ขั้นพระโสดาบันสกิทาคามีที่พระเจ้าบอกว่ามีปัญญาเล็กน้อย ก็คือมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตายไม่ลืมความตาย ตัดสัญญาตัวที่สองคือวิจิกิจฉา ก็ได้แก่ไม่สงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยความจริงใจ ที่ข้อที่สามศีลปตปรามาสจะพระฆราวาสทรงศีลห้าบริสุทธิ์ ถ้าจิตหวังพระนิพพานจุดเดียวว่าตายเมื่อไรขอพระนิพพานเมื่อนั้น ถ้าจิตทรงอารมณ์ได้อย่างนี้แน่นอนถือว่าทุกท่าน ทรงอารมณ์พระโสดาบันได้จะเป็นหรือไม่เป็นไม่ทราบนะ ทรงได้ก็แล้วกัน พระยาตั้งให้เราเป็นมหาเศรษฐีแล้วไม่เป็นก็ช่างทุนเท่ากันหมดเรื่องใช่ไหม ถ้าทรงอารมณ์พระโสดาบันได้บาปต่างๆที่ทำมาแล้วจากชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ไม่มีโอกาสจะให้ผลให้ลงอบายภูมิได้ตัดอบายภูมิทั้งสี่ คือไม่ต้องกลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าทรงอารมณ์ได้อย่างนี้ถ้าทรงยังทรงไม่ได้ก็ตาม ทำได้บ้างไม่ได้บ้าง มันเลิกจากการเจริญสมาธิแล้วก็จิตคิดไว้เสมอว่าขึ้นที่ว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดี เป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดีเขาหมดสภาพของเราตั้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไป คือการเกิดทั้งสามภพเราไม่ต้องการอีกเราต้องการจุดเดียวนิพพานอันนี้เป็นอารมณ์พระอรหันต์ ถ้าตั้งใจไว้อย่างนี้จริงๆก่อนจะตายจะเป็นพระอรหันต์ฆราวาสนะ ถ้าเป็นพระอรหันต์วันนั้นก็นิพพานในวันนั้น นี่พูดแนวปฏิบัติที่ตั้งใจ คราวนี้เกี่ยวกับวันเฉลิม ก็น่าจะเป็นการปฏิบัติบูชาพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวท่านด้วย ใช่ไหมดีไหม นอกจากว่าเราจะคิดอุทิศส่วนกุศลเพื่อพระองค์ให้มีความสุขและปลอดภัย ก็ควรจะนำปฏิปทาของพระองค์มาปฏิบัติด้วย สำหรับปฏิปทาของพระองค์จงอย่าทำเฉพาะวันนี้วันเดียวจะพูดวันนี้อย่างวันนี้อย่างพรุ่งนี้อย่างมะรืนเอาอย่างมะรืนคงจะเป็นน้ำเน่า ใช่ไหม น้ำเน่าของท่านเมื่อวันซืนเนี่ยวันที่5วันที่3นะ วันนั้นไปวิปัสสนาญาณนะ อย่างสูงเลยไม่ใช่อย่างต่ำ ก็ดีฉันไปเปิดโทรทัศน์ฟังฉันก็ฟังโทรทัศน์ดูได้เฉพาะข่าว เปิดพับเจอที่หัวเทศพอดีได้ฟังเทศจนจบ วันนี้เราเรียกเราฟังพระเทศเหมือนกัน ฟังพอขึ้นต้นก็ทราบแล้วนี่วิปัสสนาญาณสูงมากสูงจัดจนวันนั้นไม่ใช่เบา จะพูดได้อย่างนั้นต้องอารมณ์ธรรมถึง ถ้าไม่ถึงก็เข้าใจไม่ได้ ทีนี้ปฏิปทาเจ้าหัวที่ทรงมีพระราชกิจวัตรเป็นประจำ ก็3 วันพูด3 อย่างวันนี้เอาอย่างเดียว นั่นคือจาคานุสติกรรมฐาน ขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทนำของท่านไปปฏิบัติตั้งแต่บัดนี้ไปจนกว่าจะตาย แล้วใครจะรีบตายนะพระจะอดข้าว เห็นไหม ท่านเคยจดหมายไปถามเมื่อสมัยท่านหญิงวิภาวดียังอยู่ ท่านถามว่าจาคะตัวเดียวเนี่ยไปนิพพานได้ไหม ทำไง หูตึง จาคะหมายถึงการให้คิดจะให้ทาน แต่ท่านก็เขียนย้ำๆไปอีกนิดหนึ่งนะ ย้ำๆไปหน่อยแล้วอ่านแล้วก็เข้าใจ ความจริงจาคะตัวเดียวนี้ไปนิพพานได้แต่อยู่ที่เป็นขั้นของบารมี สำหรับพระเจ้าอยู่หัวได้ทรงจาคะจาคานุติกรรมฐานเป็นประจำว่าท่านคิดให้ตลอดเวลาใช่ไหม เขียนได้ว่าปัญญาปกติท่านอยู่ข้างในท่านปฏิบัติตามหน้าที่ของพระองค์ในฐานะเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ครบถ้วน และยามต่อไปก็ออกไปข้างนอกไปดูความเป็นอยู่ของประชาชน สร้างอ่างน้ำมาช่วยต้นบางช่วยนี้บ้างการช่วยพระองค์อ่างน้ำก็ดีเกี่ยวกับการเกษตรต่างๆก็ตาม ทั้งหมดที่ไม่ใช่ให้เฉพาะบุคคล และก็ไม่ใช่เฉพาะบุคคลที่มีชีวิตอยู่ถ้าพวกนี้ตายแล้วไม่ได้ไม่ใช่อย่างนั้น พวกที่มีชีวิตอยู่ตายไปแล้วพวกหลังมาก็ยังได้ใช่ไหม อารมณ์นี้ท่านทรงอารมณ์อยู่เสมอคิดไปเสมอว่าจะทำยังไงราษฎรจะมีความสุข เคยไปปรารภกับท่านท่านเคยนิมนต์เข้าไปสมัยก่อนๆเคยเข้าไปทุกปีมาก่อนนี้ตอนนี้ป่วยไม่ได้ไป2-3 ปีแล้ว ก็เคยปรารภว่าพระองค์ทำเพื่อความสุขของราษฎรท่านบอกไม่ใช่ผมทำเพื่อผม ใช่ไหม ท่านไม่เหวี่ยงให้ราษฎร ท่านบอกว่าถ้าราษฎรทั้งหมดมีความสุขพระองค์ก็มีความสุข ถ้าราษฎรทั้งหมดไม่มีความสุขพระองค์องค์เดียวจะมีความสุขไม่ได้อันนี้อารมณ์สูงมากนะ เป็นจาคานุตินี่กรรมฐานเป็นเรื่องใหญ่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทเป็นการตัดกิเลสรากเหง้ากิเลสตัวต้นเลย คือพระเจ้าอยู่หัวทรงคิดอยู่เสมอว่าจะทำยังไงให้ประชาชนมีความสุข และท่านก็ทำจริง สิ่งใดที่ยังทำไม่ได้ก็ยังคิดว่าจะทำตัวคิดว่าจะทำนี่เป็นจาคานุติกรรมฐาน คือคิดว่าจะให้ คิดว่าจะสงเคราะห์ ถ้าจิตคิดว่าจะให้มีอยู่จิตคิดว่าจะสงเคราะห์มีอยู่ จิตที่โลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นมันก็ไม่มีใช่ไหม เพราะว่าจิตนี่มีสภาวะรับอารมณ์อย่างเดียว ในวาระหนึ่งจิตจะรับอารมณ์อารมณ์เดียวไม่รับสองอารมณ์ อย่างวัตถุชิ้นใดก็ตามคนใดก็ตามถ้าเรารักเวลานั้นความรักเกิดขึ้น เวลานั้นวัตถุชิ้นนั้นก็ดีคนคนนั้นก็ดีสัตว์ตัวนั้นก็ดีจะไม่มีเสียเสียไหม รักไม่มีเสียนะ ขณะที่รักอยู่ดีทุกอย่าง ถ้าพอเกลียดขึ้นมาเมื่อไรก็ตามดีหมดอีก ใช่ไหม มันรับอารมณ์อารมณ์เดียวฉะนั้นเขาบรรดาแต่พุทธบริษัท ให้ใช้อารมณ์อารมณ์เดียวโดยเฉพาะคือจาคานุสติกรรมฐาน คำว่าจาคานุสติกรรมฐานไม่ใช่ตัวให้ทันทีทันใด เป็นตัวที่คิดว่าจะให้คิดว่าจะสงเคราะห์ คิดไว้เสมอว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีในโลกนี้ที่มีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะช่วยได้เราจะช่วยตามกำลัง ถ้ามีทรัพย์สินพอจะแบ่งได้บ้างเราก็จะแบ่ง ถ้าขืนแบ่งไปเราเดือดร้อนเราก็ไม่แบ่ง แต่จิตคิดว่าถ้าอย่างอื่นพอจะช่วยได้ไหมถ้าช่วยได้โดยกำลังเราจะช่วย ถ้าตามกำลังช่วยได้แต่ช่วยด้วยปัญญาได้ไหมถ้าช่วยปัญญาได้เราก็จะช่วยด้วยปัญญา ถ้าทั้งสามอย่างยังไม่มีโอกาสก็ยังไม่ช่วยคิดไว้เสมอว่าถ้าโอกาสมีอะไรเราก็จะช่วยเมื่อนั้น รวมความว่าการคิดอย่างนี้เป็นจาคานุสติกรรมฐาน และจาคานุสติกรรมฐานถ้าอย่างเบา ถ้าตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาได้ตามที่พระเจ้าอยู่หัวท่านถามจาคะตัวเดียวไปนิพพานได้ไหม จาคะเขาเขียนว่าเสียสละ ถ้ายังมีอารมณ์คิดว่าเราจะเสียสละเพื่อบุคคลผู้นี้เพื่อบุคคลกลุ่มนี้ ถ้าจิตคิดเพียงเท่านี้เป็นอารมณ์ของบารมีต้นเป็นกามาวจรสวรรค์ อย่างนี้เกิดเป็นเทวดาได้ยังเป็นพรหมไม่ได้ จาคะถ้าจิตเลื่อนกันไปคำว่าเสียตัดเสียทิ้งไป จิตเลยลองคิดว่าการให้เราสละเพื่อให้เพื่อเป็นการสงเคราะห์นะ ตัวนี้กำลังจิตมีอารมณ์สูงมากเป็นฌาน อย่างนี้เป็นพรหมได้ ถ้าตัวสอออกข้างหน้าคำว่าสละตัวสอเหลือละตัวเดียว เวลานี้ทั้งหมดเราละความโลภไม่มีในเรา ทรัพย์สินที่เราให้ไปให้เป็นการสงเคราะห์โดยเฉพาะเราละไม่มีการผูกพันอย่างนี้ไปนิพพานได้แน่เพราะหมดกิเลส วันนั้นถวายพระพรท่านไปอย่างนี้ถูกก็ผิดก็ไม่ทราบ แต่ไปเจอเข้าท่านบอกไม่ผิด ความจริงท่านรู้แล้วก็ท่านถามใช่ไหม ท่านถามมาเพื่อสอบหรือว่าถามมาเพื่อความมั่นใจไม่แน่อาจจะสอบก็ได้นะ ก็รวมความว่าต่อนี้ตั้งแต่วันนี้ไปขบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย คำว่าจาคานุสติกรรมฐานยังไม่รบกวนทรัพย์สิน เอาแค่อารมณ์จิตกันก่อน แต่ว่าถ้าทรัพย์สินมีเพื่อสงเคราะห์ก็ทำไปตามกำลังอย่าให้เกินกำลัง ถ้ามีน้อยสงเคราะห์มากเดือดร้อนพุทธเจ้าไม่ทรงสรรเสริญ ถ้ามีมากแต่ว่าถ้าให้ไปมีความเดือดร้อนก็ไม่ควรให้ เราจะให้ได้ต่อเมื่อเราไม่เดือดร้อนจึงควรให้ แต่ว่าจิตที่จะให้ให้มีอยู่คิดไว้เสมอว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดี ในโลกนี้ถ้ามีความทุกข์ ถ้าไม่เกินวิสัยที่เราจะพึงช่วยได้เราจะช่วยเขามีความสุข อยากช่วยในวิธีไหนทรัพย์สินมีสงเคราะห์ไหมถ้าทรัพย์สินไม่มี ก็พิจารณาด้วยกำลังกาย แรงกายพอจะช่วยเขาได้ไหมถ้าโอกาสที่ช่วยทางกายไม่มีก็คิดว่าเราจะช่วยด้วยปัญญา ถ้าปัญญามีโอกาสจะช่วยไหมถ้ายังไม่มีก็คิดไว้ก่อนระงับไว้ก่อนแต่คิดไว้เสมอว่าถ้าโอกาสมีเมื่อไรเราจะช่วยเมื่อนั้น ถ้าจิตคิดทรงตัวได้อย่างนี้จริงๆและอารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งคืออารมณ์อยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่นอยากจะได้มาโดยไม่ชอบธรรม คืออยากโกงอยากลักอยากขโมยอยากจี้อยากปล้นอย่างนี้ไม่มีในเรา มีจิตที่คิดจะให้อย่างเดียวอย่างนี้ขอบรรดาแต่พุทธบริษัทโปรดทราบ ว่าในขณะนั้นและโอกาสนั้นโลภะความโลภไม่มีในจิตของท่านแล้ว ท่านตัดความโลภได้การตัดความโลภที่ไม่ได้หมายความจะขี้เกียจนะ การงานเขายังขยันอยู่ คนที่มีความยากจนทำให้รวยขึ้นมาได้คนที่รวยแล้วทำให้รวยมากไปกว่านั้นได้ โดยไม่คิดไม่คดไม่โกงใครอย่างนี้ไม่ถือเป็นโลภะเป็นสัมมาชีวะต้องเข้าใจตามนี้นะ นี่จะไปตีกันเองใช่ไหม แต่ถามว่าตัดความโลภได้แล้วก็มีพอกินพอใช้ทำไมต้องทำงานอีก ไอ้การทำงานใหม่เพื่อสั่งสมเข้ามาถือเป็นความโลภอย่างนี้ไม่ถูก ถ้าเขาไม่คดไม่โกงใครไม่ฆ่าสัตว์ชีวิต ไม่ข่มเหงใครให้ผู้คนอื่นเดือดร้อนได้ทรัพย์สินมาด้วยการชอบธรรมอย่างนี้พระเจ้าถือว่าเป็นสัมมาชีวะหาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม ก็รวมความว่าเวลาหรือนาทีเศษ ตอนนี้ก่อนจะหมดเวลาก่อนจะหมดเรื่องพูดขอย้ำอีกครั้งหนึ่ง ว่าการที่บรรดาท่านพุทธบริษัท จะบำเพ็ญกุศลใหญ่ในวันนี้นะ การเจริญกรรมฐานถือว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง เพราะว่าในพุทธศาสนาเราการบำเพ็ญกุศลก็มีสามอย่างหนึ่งทาน สองศีลสามภาวนา มีทานเป็นเบื้องต้นทานตัดโลภะความโลภ ศีลตัดโทสะความโกรธภาวนาตัดโมหะความหลง วันนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัทก็มีทั้งสามอย่างมีทั้งทานมีทั้งศีลมีทั้งภาวนา ถือว่าเป็นมหากุศลอย่างยิ่ง